มาค่ะ เปิดครัวแม่หมีวันนี้เป็นแกงฮังเลค่ะ แกงฮังเลนี่แม่หมีเตรียมไว้สำหรับใส่บาตรด้วยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆในบ้านกันค่ะ เด็กๆในบ้านไปเที่ยวเชียงใหม่และได้ทานแกงฮังเลของทางเหนือค่ะ ติดอกติดใจกันเลยค่ะ วันนี้แม่หมีต้องจัดค่ะ เป็นการทำครั้งแรกนะคะ เราก็ไปเรียนรู้มาหลายตำราค่ะ เพื่อนๆคะ อันนี้จะเป็นขิงซอยนะคะ กระเทียมดองค่ะ แล้วก็มีตัวถั่วลิสงนะคะ มีหอมแดง แล้วก็ตัวกระเทียมนะคะ เราคลุกเคล้าตัวเนื้อหมูค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เนื้อหมูสันคอนะคะ มีความมันนิดๆค่ะ แล้วก็มีตัวสามชั้นด้วยนะคะ จะใช้อย่างครึ่งกิโลค่ะ ก็เตรียมเนื้อไว้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็คลุกเคล้ากับตัวเครื่องแกงฮังเลค่ะ เราจะเติมความเผ็ดด้วยพริกแกงแดงนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าเขาด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยค่ะ หมักเขาไว้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าต้องการให้นุ่มๆมากๆ เนื้อแกงเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ เราก็ต้องหมักประมาณค้างคืนยิ่งดีค่ะ เราใส่กระเทียมไปนะคะ อันนี้สับปะรดค่ะ แม่หมีจะเลือกเป็นสับปะรดแทนความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็บางท่านบางตำราเขาก็จะใส่เนื้อกระท้อน เนื้อมะม่วงเปรี้ยวนะคะ เรานำหมูที่เราหมักไว้ค่ะ ลงกระทะเลยค่ะ ผัดให้หอมๆเลยค่ะเพื่อนๆคะ แล้วก็เสริมด้วยตัวเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นกระเทียม เป็นหอมแดงค่ะ แล้วก็ตัวถั่วลิสงค่ะ และพร้อมทั้งตัวน้ำกระเทียมดองนะคะ ตัวเนื้อกระเทียมดองด้วยนะคะ และเราจะคลุกเคล้าเขาค่ะ ช่วงนี้ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราจะผัดให้ตัวเครื่องแกงเขาหอมนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันที่อยู่ในหมูสามชั้นค่ะ เขาก็จะออกมาคลุกคลิกนะคะ เวลาที่เราจะเคี่ยวค่ะ ก็ไม่เคี่ยวในกระทะนะคะ วันนี้แม่หมีก็จะผัดเครื่องเขาให้อยู่ในกระทะเรียบร้อยแล้ว จะมาใส่ในหม้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีหม้อ หม้อแรงดันแม่หมีก็แนะนำให้ใช้นะคะ เนื้อหมูเขาจะนุ่มเร็วขึ้นค่ะ แต่ของแม่หมีค่ะ จะใช้ตัวหม้อหุงข้าวธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ จะตักแกงใส่ในหม้อหุงข้าวเลยค่ะเพื่อนๆคะ เราจะนำหมูไปตุ๋นในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ แล้วปิดฝาไว้นะคะ รอให้รสธรรมชาติเขาออกมาก่อนค่ะ ความเปรี้ยวของสับปะรดแล้วก็ความหวานนะคะ ถ้ามีรสอะไรอ่อนไปเราก็เติมได้ค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เติมน้ำส้มมะขามนะคะ หมูของเราก็จะนิ่มก่อนค่ะ พอนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้แม่หมีก็ตุ๋นมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ เป็นไงคะ แกงฮังเลของแม่หมีน่าทานไหมคะ